ซื้อเบอร์กับเว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับ สามารถเก็งกำไรได้ที่เดียวในไทยครับ ผมจะมาตอบคำถามนี้นะครับ การที่เบอร์มงคลต้องมีใบการันตีนะครับ ลองจินตนาการภาพดูว่าถ้าเราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปซื้อนาฬิกาแพงๆเนี่ยถ้ามีใบการันตีกับไม่มีใบการันตีเนี่ยราคาต่างกัน ซึ่งการที่ผมทำใบการันตีเนี่ยเพื่อให้มันคงสภาพราคา แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อเป็นตัวยืนยันว่ามันคือเบอร์มงคลแท้ตามหลักของอาจารย์นิติกฤตย์ครับ และสามารถนำกลับมาฝากขายได้จริงในเว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม สงสัยใช่ไหมครับว่าเก็งกำไรได้ยังไงนะครับที่เราทำระบบเป็นการฝากขายเนี่ยเพราะว่าเราเป็นตลาดเบอร์เนี่ยเป็นของพ่อค้าเวลาท่านซื้อขาย แต่ว่าการนำกลับมาฝากขายบนตลาดได้เนี่ยตลาดมันมีคนซื้อใหม่เข้ามาศาสตร์ของอาจารย์นิติกฤตย์มีการค่อยๆขึ้นราคามาทุกๆปีสิบกว่าปีมันขึ้นมาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อเบอร์ถูกตัวถูกจังหวะเก็บไว้ สี่ห้า ปี จากเคยซื้อไป ห้าพัน กลายเป็นหมื่นหนึ่งท่านจะกลับมาขายในราคาหมื่นหนึ่งถ้าท่านเคยซื้อไป หมื่นห้าพัน พอฝากไปสามปีมันกลับเป็น สองหมื่น เป็น สามหมื่น ก็แล้วแต่อันนั้นก็คือเป็นการเก็งกำไรได้ ผมมองว่าการซื้อเบอร์มงคลทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ของเพื่อเสริมความเฮงแล้วนะ มันสามารถเก็บแล้วมีมูลค่าขึ้นไปได้อีกในวันข้างหน้า วันข้างหน้าซื้อไปแล้วมีแต่จะรวยขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ท่านเอาวิธีการหาเบอร์ตามตำราของอาจารย์นิติกฤตย์วิ่งไปตามร้านค้าทั่วไปที่ขายเบอร์มงคลนะครับ ทั่วประเทศเลย ไปเว็บไซต์ไหนก็ได้ ท่านจะเห็นเลยว่าราคาถ้าตามตารางของอาจารย์นิติกฤตย์จะอยู่ range สูงสุด นั่นหมายความว่า supply demand ของจริง ความต้องการจริงๆมันต้องเป็นศาสตร์นี้เท่านั้น ไปหาคนที่เป็นเจ้าของร้านเบอร์มงคลจะเว็บจะเป็นร้านก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเบอร์มงคลแท้ๆไม่รวมเบอร์สวยนะครับ ลองไปดูเลยว่าพ่อค้าเอง ภรรยาเขาลูกเขาพ่อแม่เขานับไปได้เลยครับร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ตามแนวทางอาจารย์นิติกฤตย์นั่นหมายความว่าคนที่รู้จริงคนที่อยู่วงในเขาเล่นแต่แนวนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกครับที่ตรงนี้มันถึงมีราคาและสร้างมูลค่าในวันข้างหน้าให้คุณได้ครับถ้าใครนะครับสงสัยว่าใบการันตีมันดีขนาดนี้ทำไมที่อื่นเขาไม่ทำติดตาม อี พี หน้าครับ